สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 26 เดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2563 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเบิร์นลี่ย์เปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 26 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลาตี 2 ตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของเบิร์นลี่ย์นะครับเปิดสนามเทิร์ฟมัวร์รังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของสเปอร์ครับผม สถิติการพบกันเองของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 เกมโดยทางเจ้าบ้านนั้นชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 8 เดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับเบิร์นลี่ย์เปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไปด้วยสกอร์1-1 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ 7 เสมอ 7 และแพ้ 6 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไป 3 เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านเบิร์นลี่ย์นะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 19 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับเวสต์บรอมวิชนะครับเปิดบ้านเสมอกับเบิร์นลี่ย์ไปด้วยสกอร์0-0 ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างสเปอร์บ้างนะครับพวกเขาชนะ 13 เสมอ 5 และแพ้ 2 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 และไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดของทางด้านสเปอร์นะครับอยู่ที่รายการยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อวันที่ 23 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของ LASK ลินผลคือสเปอร์ชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่สเปอร์ต่อ 1 ลูกหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับจะเห็นได้ว่าทีมเยือนอย่างสเปอร์นั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนผมจึงขอมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 4 เกมก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับพวกเขาพบกันมา 4 เกมทางเจ้าบ้านนั้นชนะได้ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 2 เกมในวันนี้จากการที่ทีมเยือนต่อมาในราคา 1 ลูกผมเชื่อได้ว่าสเปอร์สามารถทำได้ขอเชียร์ไปที่สเปอร์ครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกนะครับในคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำผมเชื่อได้ว่าสเปอร์จะชนะไปด้วยสกอร์ 0-2 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง เอซี มิลานเปิดบ้านพบกับ เอเอส โรม่าคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 26 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลา 01:45 น.ตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้าน เอซี มิลานนะครับเปิดสนามซานซีโร่รังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของ เอเอส โรม่าครับผม สถิติการพบกันเองของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 4 เกม โดยทางเจ้าบ้านนั้นชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อวันที่ 28 เดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับ เอซี มิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอเอส โรม่าผลคือเจ้าบ้านอย่าง เอซี มิลานชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมของทางด้านเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ 18 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะไปถึง 5 เกมเลยทีเดียว โดยนัดล่าสุดของทางด้าน เอซี มิลานนะครับ อยู่ที่รายการยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อวันที่ 23 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับเซลติกเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอซี มิลานมันคือ เอซี มิลานบุกไปชนะด้วยสกอร์ 1-3 ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ 12 เสมอ 4 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้าน เอเอส โรม่านะครับ อยู่ที่รายการยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อวันที่ 22 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับยังบอยเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอเอส โรม่าผลคือ เอเอส โรม่าบุกไปชนะด้วยสกอร์ 1-2 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่ เอเอส โรม่าต่อมาในราคาปปหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับจะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านอย่าง เอซี มิลานนั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนและสถิติการพบกันเองของทั้งคู่พวกเขาพบมา 4 เกมนั้นก็เป็นไปในทางเดียวกันโดยเจ้าบ้านอย่าง เอซี มิลานนั้นชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมวันนี้จากการที่ เอซี มิลานต่อมาเลยราคาปปผมเชื่อได้ว่า เอซี มิลานมีดีผมขอเชียร์ไปที่ เอซี มิลานครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกนะครับในคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำผมเชื่อได้ว่า เอซี มิลานชนะไป 1-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกาผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเบนฟิก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบเลเนนคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 26 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลา 2:15 น.ตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของเบนฟิก้านะครับเปิดสนามอิสตาดีอูราลูสรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของเบเลเนนครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม โดยทางเจ้าบ้านนั้นชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการนัดกระชับมิตรสโมสรเมื่อวันที่ 25 เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับเบนฟิก้าเปิดบ้านรับการเยือนของเบเลเนนผลคือเบนฟิก้าเจ้าบ้านชนะไปด้วยสกอร์ 4-0 ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ 15 เสมอ 1 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 5 เกมรวดเลยทีเดียว โดยนัดล่าสุดของทางด้านเบนฟิก้านะครับ อยู่ที่รายการยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อวันที่ 22 เดือนตุลาคมปี พ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับเลสพอตนั่นนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเบนฟิก้า ผลคือเบนฟิก้าบุกมาชนะไปด้วยสกอร์2-4 ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนนะครับ พวกเขาชนะ 5 เสมอ 7 และแพ้ 8 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของเบเลเนนนะครับ อยู่ที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกาเมื่อวันที่ 18 เดือนตุลาคมปี พ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับเบเลเนนเปิดบ้านรับการเยือนของโมลาเลนเซ่นะครับ ผลคือเสมอกันไป0-0 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่เบนฟิก้าต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับผมหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับจะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้านั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจน ผมจึงขอมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ทางเจ้าบ้านนั้นชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 เกม ในวันนี้จากการที่เบนฟิก้าต่อมา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนั้นผมเชื่อได้ว่ามากไปผมขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเบเลเนนครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกนะครับผมขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำผมเชื่อได้ว่าเบนฟิก้าจะชนะไปด้วยสกอร์2-1 ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆ และรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆ สามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม ในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ